อาชีพข้าราชการ อาชีพเกษตรกร อยากออกรถต้องใช้เอกสารอะไร ISUZU โค้วยู่ฮะมีคำตอบให้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Q and A สวัสดีครับ อยู่กับนันนะครับ ISUZU โค้วยู่ฮะขอนแก่นนะครับ หลายๆคนนะครับ ตอนนี้ยังสงสัยนะครับว่าอาชีพข้าราชการ อาชีพเกษตรกร อยากออกรถจะต้องใช้เอกสารอะไรสำหรับพนักงานของข้าราชการนะครับ ก็จะง่ายนิดนึงนะครับ มีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน ใบรับรองเงินเดือน สลิปเงินเดือนนะครับ แต่ statement อาจจะไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าใบรับรองเงินเดือนของพนักงานข้าราชการเนี่ยจะออกมาเท่ากันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ก็เลยจะใช้เอกสารน้อยกว่านิดนึงครับ เซ็นต่อหน้าไฟแนนซ์เช่นกันสำหรับอาชีพเกษตรกรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่เป็นหัวใจหลักของคนไทยเลยนะครับ ถ้าถามว่าเกษตรกรออกรถยากไหมไม่ยากนะครับ เอกสารเนี่ยใช้เหมือนกันเลย เพียงแค่เราจะเปลี่ยนจากใบรับรองเงินเดือนนะครับ เป็นสำเนานะครับที่ทำกิน เป็นการยืนยันนะครับว่าเรามีอาชีพในการทำเกษตรกร อย่างเช่น เป็นที่เช่าเราก็ใช้ใบเช่านะครับว่ามีการทำสัญญาเช่าเกษตร หรือว่าเช่าที่ดินเพื่อทำอาชีพอะไรนะครับสำหรับคนที่เป็นโฉนดเขาเรียกง่ายก็เป็นครุฑแดงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นสำเนาเกี่ยวกับที่ทำกินสามารถครอบครองได้ หรือเขาเรียกสปกนะครับ ครอบครองได้ซื้อขายไม่ได้นะครับ ตัวนี้สามารถเอามาแนบได้นะครับ ใช้เอกสารเป็นสำเนาเหมือนกันนะครับ ใช้อ้างอิง ถ้าใครนะครับมีทะเบียนการเกษตรนะครับ เกี่ยวกับทำอ้อยทำมัน หรือว่าเกี่ยวกับเกษตรรายปีนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับเข้ามาอ้างอิงด้วย อย่างเช่น ลูกค้าที่ทำเกี่ยวกับธกสนะครับ ก็คือเป็นสมาชิกของธกสเนี่ยเราก็ใช้เอกสารของธกสเนี่ยเข้ามานะครับ เป็น statement ธกสนะครับ แล้วก็ใช้บัตรประชาชนทะเบียนบ้านเช่นเดียวกันนะครับ เซ็นต่อหน้าไฟแนนซ์เท่านั้น เอกสารง่ายมากครับสำหรับเอกสารครั้งนี้นะครับ จะมีอายุในการใช้เนี่ยสมมติว่าเราขอ statement มานะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณ สามสิบ วันนะครับ หรือว่าเราขอใบรับรองเงินเดือนมานะครับ ก็เต็มที่เลยไม่เกิน สามสิบ วันเช่นกันนะครับ ถ้าขอมาแล้วยังไม่ได้เซ็นหรือว่าเซ็นไปแล้วนะครับ มีการปั๊มของตาไฟแนนซ์หรือว่าธนาคารสินเชื่อต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ได้ไม่เกิน เจ็ด หรือ สิบห้า วันเท่านั้นนะครับ ต้องเปลี่ยนเอกสารใหม่ จบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามอาชีพข้าราชการ อาชีพเกษตรกร อยากออกรถแต่ไม่รู้ต้องใช้เอกสารอะไร อี พี ถัดไปจะเป็นอาชีพอะไร เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปอีกครั้งนะครับ หากชมคลิปนี้เสร็จแล้ว ถ้ามีคำถามอะไรนะครับ ก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตอบกันใน อี พี ต่อไป ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ ในครั้งถัดไปนะครับ และติดตามช่องทางข่าวสารอื่นๆได้ข้างบนนี้เลยนะครับ คิดถึง ISUZU คิดถึงโค้วยู่ฮะนะจ๊ะ บ๊ายบาย